สวัสดีครับผมหนุ่ยจูนเนอร์ครับ ส่งงานกับ isuzu หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้รถเดิมๆนะครับ วิ่ง สามพัน กว่ากิโล มาดูกันนะครับว่าคันนี้จะวิ่งเป็นยังไง เสียงเบิ้ลตัดรัวนะครับคันนี้
หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบครับ เบิ้ลตัดนะครับ เอา
สวัสดีครับผมหนุ่ยจูนเนอร์ครับอ่ะ วันนี้เราอยู่กับ isuzu สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวแคปนะ ตัวเตี้ย นะครับ ปกติถ้าคาเกียร์รถมีความเร็วอย่างเงี้ยเบิ้ลไม่ได้ครับดูนะ เบิ้ลได้หมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้พี่ลูกค้าเขาถือนะครับรถดูก่อน ติดรถละ โอ้สามสิบ เอาเล่นแล้วเล่นก็เจ้าแล้ว
โคตรดึง มันสีแรงกว่านี้พี่
บ่คิดว่ามันสิแรงขนาดนี้ป่ะ
แม่นะครับ
คันนี้นะครับอ่าหนึ่งจุดเก้าคันนี้ ดูเลขกิโลนะฮะมองเห็นไหมครับ
ผมว่า
ดูเลขกิโลนะครับเลขกิโลสามพันนะครับ รถใหม่ๆเลย นะฮะ คันนี้รถใหม่ๆเลย ไปได้ลองเบิ่งกัน กดดู ยกคันเร่ง อย่าเลียคลัตช์อย่าเลียคลัตช์ ปล่อยคลัตช์ไม่สุดนะครับผมอาการเนี้ย อาการเลียคลัตช์เดี๋ยวจะพาคลัตช์ลื่นนะครับ <laughs> ตอนมาเป็นไงอ่ะบอกบอกเนี่ยบอกเนี่ย
ไม่ไหวพี่ใช่
มันไม่ไหวเป็นยังไงอาการไม่ไหว
การหน่วง
คันเร่งหน่วงมันเบิ้ลได้ไหมตอนมา
เบิ้ลไม่ได้เบิ้ลหน่วง
เบิ้ลไม่ได้เบิ้ลหน่วงเดี๋ยว
ใช่ ไม่ ไม่ดึง
ไม่ดึงเงี้ยอย่าเลียคลัตช์ ยกคลัตช์ยกคันเร่ง โอ้ยเข้าเกียร์ผิด สี่มาสามเลย เดี๋ยวเครื่องจะพังนะครับ <laughs> สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Speed Remap ไว้ด้วยนะครับแล้วก็เฟซส่วนตัวครับกดติดตามของเป็นเพื่อนได้นะจ๊ะขอบคุณครับ